บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจบ่ดี ไคแน่แต่มี FC พอได้ลี้ได้ซ่อนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แบ้น้อยคนนี้ บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ อีหล่าของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักลูกให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้ ลางเทื่อก็นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งลี้ไห้
ลางเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าช่างกลั่นแกล้งเด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี
ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเว็นจ้า
สุดยอดพี่น้อง น้ำตาอีหล่าน้อย ร้องโดยอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง เพลงนี้เป็นเพลงที่กลั่นออกมาจากปลายปากกาของโจ ยมนินทร์ ช่วงกลางๆ ปีที่แล้วนะพี่น้อง หลับตาฟังเนี่ย มันม่วน มันนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ที่น้องโดนดราม่า โดนดราม่าหลายเรื่องหลายราว น้องก็เสียใจ แต่ก็สู้มา สู้มาจนเท่าซุมื้อนี้ โดยการนำทีมโดยของพ่อโจ เป็นหยังที่ฟังแล้วบ่มีคำว่าเบื่อเลยนะครับพี่น้องนะ <coughs> มันม่วนแฮง ไคแน่แต่มี FC พอได้ลี้ได้ซนความท้อ มีพ่อๆแม่ๆพ่อฮักแม่ฮัก ที่คอยเป็นแรงใจ ที่คอยสนับสนุนซัพพอร์ตอีหล่าน้อย ให้มีความรู้สึกที่ดีบ่ให้ท้อ จนซุมื้อนี้น้องเข้มแข็ง ผ่านอุปสรรคมาได้แทบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ เฮาก็มีความสุขคือกัน มีความสุขที่เห็นน้องเจริญเติบโตด้วยความมุมานะ เป็นเพลงที่ฟังแล้วม่วนเนาะพี่น้องม่วน
กาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า
ม่วน เนื้อหาไพเราะ เสียงสาดกังวาน ฟังแล้วมีความสุขพี่น้อง แต่ละบทเพลงที่น้องกลั่นออกมาครับ ฝากกดติดตาม Subscribe นพภูผาแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ